เอามาครับ มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ วันนี้เป็นเซตอาหารนะครับ มื้อละหกร้อยห้าสิบนะครับ มีหมูมีมีหมูฮงนะ น้ำยาไตปลา แกงไตปลาอย่างครับ แล้วก็มีเซตนี้ แล้วก็แกงส้ม แกงส้ม
แกงส้มกับสับปะรด
สับปะรดโอเค
มาชิม
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้อยากกินที่สุดเลยอ่ะ คือแกงไตปลา
ไส้เดี๋ยวไส้จะรีวิวนะ
ผักแบบ
นี้เลยตรงกลาง
แบบแบบเฮ้ยดิ อันเนี้ยเป็นแบบเนื้อปลาดูดิเนื้อปลาทุกคนเนื้อปลานะปลาแล้วก็นี่น้ำส่วนของน้ำก็จะแบบมีมะเขือพวงด้วยนะมะเขือพวง จริงๆอ่ะได้กินแบบตอนที่แม่ทำให้กินนะร้านทั่วไปไม่มีนะคะแล้วก็มีผักด้วยคือผักอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ผักมัน
มันมันปูเหรอ
ใช่
อันนี้มัน
ผักปูมันปู มันปูอร่อยมากนะ
หรือว่าใบชะพลู
มันมันมันปูมันคืออร่อยมาก มันจะออกเปรี้ยวๆมันๆแล้วมันจะเป็น อ่าผักผักพื้นบ้าน แบบภาคใต้อ่ะ จะปลูกกันดีแต่แต่แบบภาคอื่นมันน่าจะปลูกไม่ได้ มันเกี่ยวกับอากาศแล้วส่วนใหญ่
อืม
ใส่
เค็มเค็มเข้มข้น
ใส่มะม่วงหิมพานต์เลยนะ
เหรอ
จริง
ยังดีอ่ะอืมเข้มข้นมากจริงๆดูแบบผักแบบฉ่ำอ่ะโหดูควันขึ้นเลยอันนี้กินเค็มเอ้ยไม่ใช่ร้อนต่อไปสับปะรดแกงส้มกับสับปะรดสับปะรดแบบจริงๆชิ้นเบ้อเร่อเลยดูหั่นกันนะไม่เป็นของของร้อนไม่ได้ไงอร่อยร้อนก็คือจะไม่กินก็คือจะมีกุ้งกุ้งก็แบบตัวแบบโอ้โหคุณคุณพี่อันนี้เป็นเซตหกร้อยห้าสิบนะได้สามอย่างแบบคุ้มมากดูดิดูกุ้งดิเนี่ยดูหน้ากับกุ้งดิอืมกุ้งเป็นหัวใจอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักมากชิมกับน้ำส้มเอ้ยน้ำแกง
มา ส่วนอันนี้ออฟ
อืมอร่อย
ส่วนอันนี้ออฟ request เอง
อืมดีดีดีหมูทอด
หมู หมูฮ้อง
หมูฮ้อง
หมูฮ้องเรียกไม่ถูกหรอกแต่ชอบกินนะเป็นหมูสามชั้นนี่แบบเอาไปตุ๋น
ไหนลองพูดหมูฮ้องดิ
หมูฮ้องอ่า
อ๋อโอเคนั่นแหละหมูฮ้อง
<laughs> พูดยังไงก็ไม่ถูกนะแต่ชอบ
คือหมูฮ้อง
กำลังกำลังจะฝึกหัดทำอยู่แต่ก็เราก็กลัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นไงเลยเลิกล้มเลิกไปก่อน
อืม
อืม
ตอนเช้ากินไม่ได้ละ
ก็คือพะโล้ ก็คือพะโล้เนี่ย ไม่หมูสามชั้นทำแบบอร่อยอ่ะ
ไม่แต่มันเป็นของทางใต้ไง เข้มข้นเลยหมูคุณดูหมูดิ ว้าว ดูหมูดิ อืมที่สุดเครื่องเครื่องไม้เหรอเขาเรียกไม้เหรอเครื่องไม้อะไม้ที่เขาทำพะโล้อะกลิ่นแบบอื้อหือรันจวนอะ อันนี้ต้องกินกับข้าวเว้ย กินกับ แบบอื้อหือหนังหมูคือแบบอืมกล้ามขึ้นไปเลย แต่งตัวเหมือนมาทานดินเนอร์นะคะเปล่าค่ะทานอาหารไทยเนาะ ขออีกินข้าวหน่อย ว่า อันนี้เป็นของทางใต้ปกติอ่ะกินที่กับบ้านแม่ทำ แต่หวานหวานผมว่าชอบกินหวาน ต้องอ่ะ มันคือถูกต้อง มันยิ่งกว่าแบบใดๆอ่ะ
ขอชิมแกงส้มมั่งเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมเลย
คือแบบมัน the best อ่ะ
อยากกินแกงส้มใต้แบบจังๆเลยยังไม่ได้เจอนะ มาก็ผิดหวังมาแล้วไง
เนี่ยจังเลย
นะอร่อยนะ
แซ่บเลย อันนี้มันเป็นน้ำแกงส้มที่แบบไม่ใช่ ไม่ใช่ที่กรุงเทพกรุงเทพนะทุกคนมันมันแบบ มันคือพริกแกงส้มกับน้ำแล้วก็ คือ มันเออพูดไม่ถูก
ที่เด็ดเลยอ่ะ
มันคือแบบมันใช่อ่ะ
แต่สีสีสีไม่สวยนะ
สีไม่สวยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาใส่ปลาน้อยนะเหมือนกับแบบ เดี๋ยวเขาจะใช้กุ้งทำน้ำยาแต่ปกติบ้านเราจะใช้ปลาใช่ไหมแต่ยังใช้ปลานี้หน่อย โหแต่ไตปลาคือ the best ก็คือกินวันนี้บวมวันไหนนะคะ
สีแกงส้มไม่สวยแต่รสชาติออกมา จึ้งมาก สีออกมานึกว่าจะไม่ไอ้นี่แหละ วัดกุ้งด้วย นี่ และในเซตนี้ ก็จะมีผลไม้หรือว่าไอติมให้เลือก อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเลือกไอติมไป เนาะ
เป็นผลไม้ตามฤดูกาล
ใช่ ส่วนทุกอย่างก็อร่อยหมดนะที่ที่ที่กินที่ชิมมาวันนี้ แล้วเดี๋ยว มื้อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดกว่า เดี๋ยวจะลองไป
เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าแบบนานาชาติ
ลอง อ่าครับ ส่วนมื้อดึกเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวผมจะอาจจะมีรีวิว
เลิศมาก
ของหวานให้อีกอีกหน่อยนึง
เนื้อปลา
แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามดูกันว่า มื้อเช้าจะอร่อยขนาดไหน
เส้นขนมจีนอ่ะเขาเป็นแบบเส้นเล็กๆอ่ะมันเป็นแบบที่ที่แบบนี่ชอบกินไง
ขนมจีนเขาเรียกขนมจีน
เส้นขนมจีนเล็กอ่ะ
เขาเรียกขนมจีนเส้นเล็ก
อุ้ยเธอมันมีอันนี้ด้วยเขาเรียกแหละ
ลูกลูกเดืองลูกลูกเหนียง
เหรอเดี๋ยวเขาใช้มือได้ปะแล้วมันกินเข้าไปได้เลยเหรอ
อันนี้พริกเหนียง ใช่กินทีละครึ่งดีกว่าไหม
มันต้องปอกเปลือกปะ
ไม่ต้องปอกแล้วเขาตัดให้แล้วทีละหน่อย
มันขมเหรอ ต้องปอกปะ
อ่าไม่เข้าใจเหมือนกันละเขาต้องปอกหรอมั้ง
เออ
อันนี้เขาเรียกลูกเหนียง
เหนียงคือตัวอะไร
ไอ้ลูกดำๆอ่ะ
มันมัน มันมัน
เขาน่าจะมีสตอให้ด้วยปะ ไม่น่ามีเนาะ
ถ้ามีมั้ย
ไม่มี แล้วก็สตออีกอย่างนะยังมายังไม่ได้กินกัน
เมื่อกี้ก็มีกุ้งผัดสตอแต่ว่าเราเลือกเอาแกงส้ม แบบว่าอยากกินขนมจีนมากก็เลยเอาแบบ เขียวว่าแบบว่าแกงไตปลาไงแต่ทีเนี้ยแกงไตปลาคือเค็มสับเค็มช่ำแน่นจุกต้องกินขนมจีนแบบสักแห่งหนึ่งอ่ะถึงจะกินหมดถ้วยนี้ได้อ่ะ เค็มจัดอ่ะ อืม แบบ the best อ่ะนี่มะเขือยาวนะ อืม นะ
แต่ถ้าช่วงกลางวันเรามากินที่นี่เลย
ก็ดีเหมือนกัน
ก็จบเลยนะ
ใช่ก็เราก็ในเซตอะที่หกร้อยห้าสิบได้สามอย่างอะถ้าเรากินแบบ กลางวันเย็นแล้วก็เย็น แล้วก็กลางวันอีกวันที่กลับอะเพราะว่ามาสามวันสองคืน ก็ก็จะได้กินทุกครบเมนูน่ะของเขาเลยคือจริงๆอะ อาหารเขาจะไม่ได้รสชาติฉูดฉาดมากเพราะว่าเป็นฝรั่งแต่ว่าอันเนี้ยก็ยังคงความเข้มข้นของคนใต้อยู่ ไตปลาบางที่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะคุณนะบอกเลย คือแบบรส แบบใช่อ่ะบอกตรง มันเป็นที่พักที่ควรมาอีกรอบอ่ะแบบว่ามาซ้ำได้อ่ะ อ๋อ อันนี้ใบอะไร ไม่ใช่ใบเมื่อกี้ละ
ใช่แล้วใบประกอบอ่ะ
ใบเมื่อกี้มีเนี่ย อุ้ย
เออ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวของหวานใหม่โอเคครับ
ไอศครีม
ไอศครีม
เป็นแบบเจลาโต้หรือเปล่า